อีก4 เดือน กับฮอด2 ปีจ้ะ2 ปีก็ไปโรงเรียนตัวบัดนี้ วันนี้ตื่นขึ้นมาบ่งอแงจักคน เมื่อคืนอันยายพาเบิ่งอันหนัง นั่งอยู่นำยายบีหลับบัดน้องเพชร นั่งหลับจังซี่ <laughs> ยายบีก็บ่เห็นข่อยก็บ่เห็นเลยไปบอก ยายบีเอาไปนอนไปหลับแล้วพะนะ บัดนี้ผู้อ้ายว่าทันได้หลับก็ไปหอมน้องไว้ ไปหอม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 หัวหอมหอมฮอดตีน มื้อเช้า อ๋อเช็ดตีนเหรอลูกมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมากัน อันตื่นขึ้นมากัน พากันหยอกกันเล่นกันหอมกันเอานมให้กัน แต่ว่ามื้อวานนี่น้องเพชร อันกัดผู้นี้3 เที่ย คือแขวเขากำลังขึ้นไหมแขวเขาขึ้นแขวโคกเขาคันแขว แต่เขากับเบิ่งไว้เขากับว่ากัดกันแห้งหรอก มื้อนี้ว่าทันได้เฮ็ดกันจักเที่ยตื่นขึ้นมานี่ เล่นอยู่นำกันตลอดเลยนี่ อุ้ย โอ้เช็ดกระจก กระจกอันไหนไหนเช็ดให้ดูสิ เช็ดกระจกอ่ะเช็ดเช็ด เช็ดกระจก ใครเช็ด น้องเพชรเช็ดกระจกให้ยาย อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดอ่ะเช็ด อ่ะเช็ด อ่ะ ปล่อย <laughs> ปล่อยเอื้อนกันปล่อย แอะไม่ต้องอมลูกไม่ต้องอม ฮะใคร ก่อนอาบน้ำยายก็สิเล็มผมมาให้ไหมก่อนมันบ่ตรง <laughs> ผมมา <laughs> ผมมาทีนี้ ผมมาหรือผมหมานี่เนาะ ไปไหน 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 ไปไหนลูกโอ้ยเย็นดีหลายพี่น้องเย็นดีหลายเบิ่งเนี่ยโอ้ยลมเย็นเฮ้ยลมเย็นลมเย็น เอ้า อะไรลูก เจ็บตูดโอ้เจ็บตูดเจ็บตูดโอ้ยโอ้ยเย็นดีให้โอ้ยเจ็บตูด โอ้ยเย็นลุกขึ้นว้าย แขนหาย แขนหาย มาทางนี้มาทางนี้เอามาทางนี้ เออ ด่าลูก ไอแฮมในเปียงอันนี้ แฮมแน่แฮมก่อน แฮมแฮมไม่แห้ง แฮม มาหน่อย มาหน่อย ยายถูยันก่อน มาหน่อย มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเอ้ย แฮมแน่ แฮมก่อน เอา <laughs> อิสเลต เอาทำไมลูกแฮมก่อน เฮ็ดได้สิ เฮ็ดสิเฮ็ดคือยายนี่เร็ว ได้ใจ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  ผู้ใดน้อนี่เนาะ ผู้ใดน้อนี่เนาะ ผู้ใดน้อนี่เนาะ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  ปวดปวด เจอจริงจริงเจอจริงจริงเจอจริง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 เจ้า เจ้าจริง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 เจ้า เฮ้ยเฮ้ยมันยังลูก มันยังน้ำเพิด ทายก่อนย้ายยังจะอาบน้ำให้นี่ล่ะพักกัน อึแล้วพักกันอึก่อนเร็ว อึก่อน สวัสดีค่ะ ยายล้างจมูกค่ะล้างค่ะ มัมมัมโอ้ยป้าบิวบอกว่าหนูมัมมัมหรือยังมัมแล้วค่ะ หนูกินก๋วยจั๊บ เหลือแต่ไข่ดาวไว้กินตอนเที่ยง ไข่ดาวหมูแฮมกินตอนเที่ยง หนูกินก๋วยจั๊บแล้วกินเยอะเลย ป้าบิวมาแล้วลูกป้าบิว เรียกป้าบิวก่อน <laughs> อะไรไหน อ๋อป้าบิวนี่ป้าบิวอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในทีวีในโทรทัศน์น่ะ เรียกก่อน บิวขอดาวหรือยังหนูขอดาวให้ยายหรือยังน่ะ ป้าหนิงก็มาขอดาวหรือยังขอดาว ไม่ได้มาทางนั้นจะโอ้ไปออกไปหน้าบ้านคุณไม่ได้มาทางนั้นลูกป้าบิวอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย น้องเพชร อึก่อนนะเดี๋ยวยายค่อยอาบน้ำให้ แม่แอน ที่กรุงเทพค่ะ ช่วงนี้แม่แอนอยู่ที่กรุงเทพ น้อยๆนี่ก็จะได้เข้ากรุงเทพเหมือนกัน อ๋อวันนี้ระยอง คุณเบญจรัตน์บอกว่าระยอง น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูต้าวแฝดแล้วก็คุณยาย ก็สิเฮ็ดอยู่จังซี่ประจำนะคะเพราะว่า เฮาก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะให้พี่น้องเห็น บางคนเขาเจ้าก็ เบิ่งเด็กน้อยกับเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องสนุกสนาน เพื่อน เมื่อคืนนี่เว้าเมื่อคืนน้องพลอยน้องพลอยนอนที่หลัง น้องเพชรนอนก่อนบัดนี้ มีแหม่แม่แหม่อยู่กับตาเมื่อคืนนี่เว้าว่าซาน ยามเขาเล่นเขาก็เล่น เขาเบิ่ง มื้อนี้วันเสาร์แม่นบ่ แม่นอยู่เด้เนาะวันเสาร์ น่ารักจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา โอ้ยแมว นี่ล่ะว่าเห็นแมวแลนไปถนนผุนแมวสีดำ เบิ่งเพื่อความม่วนความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ้ย ยายที่เป็นคนนั่น ยายติดเว้าเสียงดังเสียงแห้งเพราะว่าเว้านำยายยายหนูเราบ่ได้ยิน มานี่ อันหูแม่ค่ะหูทิพย์นั่นแม่อันมีผู้ใดอันหูจักบ่จ้าเฮาสิสั่งจังใดไปจังใด อันหูสิไปซื้อให้ยายหนู อันหูทิพย์แม่จ้า อันบอกอันที่แรกก็บอกน้องอาร์ตแหละแต่ว่าน้องอาร์ตกับ ครับแต่ว่าบ่มีเวลา น้องอาร์ตงานเริ่มเล่นงานแล้วบัดนี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวย้ายสิซื้อให้ยายหนูดอกว่าซั่น บัดนี้ เลยบ่รู้ว่าสิสั่งทางใด ดาวมาแล้ว50ดวงขอบคุณค่ะ